สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ปู่ฤาษีเมตตาเขียนตัวเลข3ตัวเน้นๆนะคะ สวยงามชัดเจนมากนะคะ เป็นตัวเลขโชคลาภเลขยัน3ตัวเน้นๆนะคะ ของงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะ งวด1กรกฎาคม2566นะคะ ท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าครั้งนี้เฮงๆปังๆนะคะท่านผู้ชมพยายามฟังให้จบคลิปนะคะ คลิปนี้มีช็อตเด็ดนะคะ ก่อนที่จะไปดูเลขยัน3ตัวเน้นๆนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ ขอพูดถึง เลขลายเส้นตัวเลขโชคลาภงวด 16 มิถุนายนที่ผ่านมาไม่กี่วันนะคะ FC หลายท่านหลายคนทักแชททักไลน์นะคะ โทรมาบอกว่ามีโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภ บอกว่าขยายดูเห็นเป็น 20 และ 30 นะคะ เห็นเลขลายเส้นนะคะ เป็น 20 และ 30 นะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าปู่ท่านเมตตาให้ถูกหลักนะคะ หลักหน่วยเป็นเลข 0 นะคะ หลัก 10 เป็นเลข 3 นะคะ แล้ว ก็เป็นโชคลาภล่างด้วยนะคะ บางคน วิ่งนะคะ วิ่งสบายเลยนะคะ วิ่งล่างนะคะ มีโชคลาภสบายเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ตามที่ FC หลายท่านหลายคนมีโชคลาภพูดให้ฟังนะคะ สำหรับ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภที่ผ่านมานะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมสำหรับความฝันปู่ฤาษีนะคะ ก็แม่นยำก็ว่าได้นะคะ พยายามจับจุดให้ดีนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ความฝันปู่แม่นยำนะคะท่านผู้ชม ความฝันปู่ฤาษีก็ถือว่า เข้านะคะ2ตัวบนนะคะ7227นะคะ เลขตัวเดิมตัวเก่านะคะ ท่านฝันเห็นบรรยากาศเก่าๆนะคะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีท่าน พูดย้ำด้วยนะคะ ว่าบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะคะ หมายความว่า เลขตัวเก่านะคะ อันนี้ FC พูดให้ฟังนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ฟังดูนิดนึงนะคะสำหรับความฝันปู่ฤาษีงวดที่ผ่านมานะคะ
ฝันว่ามีญาติโยม มาทำโรงทานเต็มวัดเราเลย โรงทานนั้นเป็นโรงทานไอศครีม เป็นโรงทานไอศครีม เอาไอศครีม มาแจกเต็มเลย มาแจกในวัดเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
แล้วก็เหมือนกับ เป็นบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศเดิมๆเป็นบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศเดิมๆเวลามีการมีงานนี่แหละ อาตมาฝันแบบนั้น
เจ้าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมา ดูตัวเลขโชคลาภนะคะเลขยัน3ตัวเน้นๆนะคะ ของงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะอันนี้เป็นเลขยันนะคะของงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะงวดนี้เน้นๆนะคะท่านผู้ชม ดูให้ชัดๆนะคะ ท่านผู้ชม ดูเลขยันสีเขียวนะคะ สังเกตดูตรงกลางนะคะจะมีคำว่ารวยนะคะ หรือตรงกลางเส้นสีแดงนะคะ ให้สังเกตดูตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ดูยังไงก็เป็นเลข052นะคะ ดูเป็น052นะคะ หรือว่าจะตัดนะคะ เป็น05นะคะหรือว่า25ก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะพศนะคะพศ66นะคะปู่ท่านขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ หมายความว่าอะไรนะคะท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขโชคลาภด้วยไหมนะคะ66นะคะเลขพศนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พิจารณาตัวเลขโชคลาภอย่างมีสตินะคะ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะท่านผู้ชม พิจารณาพอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วเก็บลอตเตอรี่ไว้นะคะสัก1ใบ2ใบก็ยังดีนะคะตามกำลังของตนเองนะคะ ท่านผู้ชมจะได้มีโชคลาภ นะคะโชคลาภก้อนใหญ่นะคะงวดนี้เน้นๆไปเลยนะคะเฮงๆปังๆนะคะรวยๆนะคะ